มุมมองจากตรงนี้นักท่องเที่ยวก็ออกมาเยอะเลยนะครับ มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ ถ้าจะมาหาสาระจากช่องนี้ไม่มีนะครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อน อันนี้ผมแค่เก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าจะหาสาระจริงๆก็แนะนำไปช่องอื่นนะครับ อันนี้อธิบายตามความเข้าใจของผมนะครับ พอดีมีเรือผ่านมาตรงหน้าท่า ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ขอขอบพระคุณคนที่เข้ามาดูด้วยนะ ถ้าจะมาหาสาระจากช่องนี้ก็แนะนำไปช่องอื่นดีกว่าครับผม ว่าเอาไว้เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ นี่ สวยๆครับ เข้าเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว และลำนี้กลับมาอีก ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับ คลิปย้อนหลังได้ เพราะว่าลำนี้จะถ่ายไว้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ